จัดเต็มกันสุดๆ ส่องเก้าสาวคนดัง แปลงโฉมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส สองพันยี่สิบสอง เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสกันแล้ว เหล่าสาวๆในวงการบันเทิงก็เลยจัดเต็มออกมาแปลงโฉม เปลี่ยนลุคต้อนรับลมหนาวส่งท้ายปี ที่ทั้งปังและเลิศกันสุดๆ งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง จีน่าวิรายา จัดเต็มทุกปีมาสักขนาดนี้ปีนี้จะพลาดได้ยังไง สำหรับนางแบบสาวจีน่าวิรายา ที่คริสต์มาสปีนี้เธอก็ขอจัดเต็มด้วยการแปลงโฉมเป็นเดอะกินส์ทาตัวเขียวเดินเซฮายทักทายทุกคนแบบไม่สนใคร เล่นใหญ่เล่นเต็มจนต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียว สอง ดิวอริสลา ต่อกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวดิวอริสลา ที่แม้ว่าจะมีลูกชายอย่างน้องไซรัสแล้ว แต่ความสวยแซ่บของเธอก็ยังไม่แผ่ว อย่างเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ คุณแม่ก็ขอไม่น้อยหน้าใคร แต่งตัวเป็นเอลสาวผมทอง ชุดเลี่ยมทองระยิบระยับ อลังการความหรูที่มาพร้อมความเซ็กซี่ขยี้ใจ จนต้องปรบมือให้รัวๆสาม ปุกลุกฝนทิพย์ นางเอกสาวสวยดีกรีนางงามก็ไม่น้อยหน้า เมื่อเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสทั้งที เธอก็ขอเปลี่ยนลุคมาเป็นแซนตี้สาวที่ไม่ได้น่ารักสดใส แต่เซ็กซี่จนต้องร้องว้าว ด้วยชุดที่ว้าวไปว้าวมาทำให้ใจสั่น แต่ก็แอบโชว์เล่นอูคูเลเล่น่ารักน่ารักไปหนึ่งกลุ่ม ถ้าใครเห็นก็เป็นต้องหลงแซนตี้คนนี้อย่างแน่นอน สี่ เกรซกาญจน์เกล้า นางเอกสาวหน้าสวยขายาวหุ่นเป๊ะที่วันคริสต์มาสปีนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงตัวจี๊ด เห็นทรวดทรงองค์เอว เป็นแซนตี้แซ่บๆ อยู่บนกระดานโต้คลื่น รับลมหนาวส่งท้ายปีแบบเลิศๆที่ทำให้คริสต์มาสปีนี้ของใครหลายๆคนต้องจดจำเธอไปอีกนาน ห้า ปันปันและมุก พากันมาแปลงโฉมแบบแพ็คคู่เลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาวมุกวรณิตและปันปันสุทัศตา ที่ก็ขอเป็นแซนตี้สาวพราวเสน่ห์แบบดูโอ ตั้งต้นคริสต์มาสถ่ายรูปออกมาได้น่ารักมากๆ บอกเลยว่าคริสต์มาสปีนี้ของสาวๆทำเอาแฟนๆแฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ หก น้ำตาลและแอนชิลี มาถึงคู่พี่น้องจากเวทีมิสยูนิเวิร์สที่ก็พากันจับมือแต่งตัวสไตล์วินเทจแบบสาวฝรั่ง ด้วยคอนเซปต์งานปาร์ตี้คริสต์มาสที่สนุกสนาน แต่เติมความแซ่บซ่าสไตล์สาวยุคใหม่ เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจและเจ๋งมากๆ บอกเลยว่าคริสต์มาสปีนี้ของเธอทั้งคู่ไม่น้อยหน้าใครจริงๆเจ็ด เบสรักวนี นางเอกและยูทูบเบอร์สาวอย่างสาวเบสคนนี้นั้น ที่เราก็จะเห็นเป็นประจำทุกปีว่าเธอมักจะแปลงโฉมเป็นแซนตี้สาวสวย ถ่ายรูปและทำคอนเทนต์มาให้แฟนๆได้ชื่นใจอยู่ตลอด อย่างคริสต์มาสปีนี้เธอก็มาด้วยลุคแซนตี้สาวสุดน่ารัก แชร์ภาพกับต้นคริสต์มาส แชร์ภาพกับต้นคริสต์มาสและกองไฟให้คลายหนาว แต่ละภาพนั้นต้องบอกเลยว่าเธอสวยมากจริงๆเลยล่ะค่ะแปด แพทณปภา ไม่ขอน้อยหน้าใครเช่นเดียวกันสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวแพทณปภา ที่เทศกาลคริสต์มาสมาถึงทั้งที เธอก็ขอเป็นแซนตี้สาวสวยอีกหนึ่งคน แถมไม่ได้มาแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะยังมีกวางเรนเดียร์ตัวจิ๋วสุดหล่ออย่างน้องเรซซิ่งมาร่วมมอบความสุขให้กับแฟนๆด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักส่งท้ายปี ที่ทำเอาหลายคนนั้นแฮปปี้อย่างมากทีเดียว เก้า โฟสกุลรัตน์ นักร้องและยูทูบเบอร์สาวเสียงใส ที่ช่วงนี้ขยันทำคอนเทนต์มาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างมากมาย รวมไปถึงเทศกาลคริสต์มาสก็ขอจัดมาถึงสองลุคด้วยการผูกโบตัวเองเป็นของขวัญ และลุคแซนตี้สาวรวบผมขึ้นเป็นต้นคริสต์มาสเก๋ๆ บอกเลยว่าไม่ว่าจะลุคไหนสาวโฟก็กินขาดมากจริงๆ